ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้
ครับ ครับ
มาจากร้านที่ชื่อว่าลำดีมีสุข
ครับ
ลำนี่ลอลิงนะฮะลำดีมีสุขเอ๊ะลำ
ก็คืออร่อย
อร่อย
ลำคืออร่อย
ลำลำ
อ๋อลำคืออร่อย
เป็นแสดงว่าอาหารเหนือลำแต้ลำว่าเหรอคะแสดงว่าอร่อยจริงนะอืม
อ๋อ เหรอ เมื่อลำดีมีสุขก็คืออร่อยและมีสุขด้วยอย่างนั้นวะ
ใช่
ก็เป็นลำดีมีสุขเจ้าเต้งเต้งเน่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 ง
ฟังหนูดีกว่า ฟังหนูดีกว่า
ผมก็ว่างั้นนะ
ใช่ครับผม ลำเนี่ยเป็นภาษา ภาษาเหนือ
อ่า
ระลำแปลว่าอร่อยไม่ใช่รำรอเรือ
อืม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 
อันนี้ลำรอลิง
อ๋อ
อ่าใช่ลำดีมีสุขฮะวันนี้สิ่งที่มาสอนคือสิ่งที่
ครับ
บอกตรงชอบมากเลยครับพูดตรงๆเลยว่าชอบแล้วกินแล้วมันมีความสุขทุกครั้งแล้ว
ร้านก็คือเหมือนอร่อยดีมีความสุขแหละ
ใช่
แต่ว่าย่อมาเป็นลำดีมีสุข
วันนี้เขาจะสอนอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
น้ำพริกอ่อง
หุย
อืม
น้ำพริกอ่อง
เออเราชอบนะ
อุ้ยอร่อยขนาดนะลำแต่ลำว่าลำดีมีสุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว เอาออกไปทีนะมา อะไรนะนะ
คือพี่อ๋อพี่อ๋อ
ไปเรียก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 รปภ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กิน
พี่อ๋อ
ฮะ
พี่อ๋อจะเอาอร่อยก็อร่อยจะเอาลำก็ลำไม่งั้นมันจะเป็นภาษาซ้อนภาษา
ฮะ
ใช่
พี่บอกอร่อยลำแต่ลำว่าอร่อยก็คือลำ
อ๋อ
เออ
อ๋อครับ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นจะใช้ลำก็ลำอร่อยก็อร่อยพี่พูดให้ตกได้ไหม พี่ดูได้ไหม ฮะ
เดี๋ยวนะไม่น่าจะโมโหเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องทะเลาะ ไม่ไม่ต้องทะเลาะกันหรอก
โอเคโอเค
มาหนัง
อะ
เอามันไปทั้งคู่เลย ไม่ไหว
เดี๋ยวอาเหงานะหนูไปอาเหงานะ
โอ้ยยอมเหงาดีกว่าท่านผู้ชมครับวันนี้ร้านลำดีมีสุขจะมาสอนเราทำน้ำพริกอ่อง
ครับ
ของเขาอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอุไรรัตน์ไครทงจากลำดีมีสุขครับ
ครับ
พี่จิ๊ดครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีจิ๊บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มายืนตรงนี้เลยอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราชอบมากๆเป็นความรู้สึกที่มันมีความรู้สึกดีทุกๆครั้งเลยแล้วเราก็ยังมีแคบหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ แคบหมู
แคบหมูของเรานี่แคบหมูคุณภาพจริงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แคบหมูแบบชนิดที่เออมามั่วๆมาอะไรได้ถูกไหม
ร้านเขามีแคบหมูอยู่สองแบบนะกะเจ้า
จากแบบไหนบ้าง
มีแคบหมูแบบบางๆกับแคบหมูแบบไม่บาง
อืมขอบคุณมากนะ ขอบคุณมาก
ไม่ได้ความรู้อะไรเลย
ครับไม่ได้ความรู้อะไรมากเพิ่มเติมครับ
ขำตัวงอขำตัวงอ
เขาจะไม่ขำได้ไงครับมันอย่างนี้จริงๆอันนี้มันเป็นอาหารซึ่งทางทางภาคเหนือจริงๆเนี่ยกินกันตอนไหน
ไม่ใช่เหนือแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหนือแล้ว
อันนี้เหรอคะ
หรือกินตลอดทั้งปี
กินได้ตลอดทั้งปีค่ะ
กินกับข้าวเหนียวป่ะ
ใช่ค่ะทานกับข้าวเหนียว
หมายถึงว่าถ้าอย่างน้อยสุดกลับไปบ้านไม่มีอะไรกินมีนี่จิ้มก็ยังดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยน้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มค่ะที่ขาดไม่ได้เลย
เออ ก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ก็ต้องประจำอยู่ในครัวของทางเหนือหมด
ใช่ค่ะ
ผักจริงๆที่บ้านเธอหนูเป็นคนจังหวัดอะไร
อ๋อ
หนูเป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่แล้วผักผักที่เธอใช้จิ้มจริงๆคืออะไร
ใช้จิ้มจริงๆก็จะมี
จริงๆของเธอนะของเธอที่เชียงใหม่
จริงๆใช่ไหมคะ จะเป็นกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็
เออ
อันนี้เป็นฟักทองแตงกวาถั่วฝักยาวค่ะ
ฟักทอง อ๋อ เนี่ยจะหลักๆเลยอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ผักกาดดอกที่ขาดไม่ได้
เนี่ยบางทีคุณโกเขาก็เอาแตงกวาแข็งอันนี้มาจิ้มนะครับอา
ผัก
<chuckles>
แล้วตะไคร้ครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
ใจเย็นใจเย็น
มียิงตัวเอง
ตายตายตายเลยในเมื่อมันไม่ตายเราตายเลย
คนบ้าอะไรจะมาตายเพราะแคบหมู
อ๋อเลยโอเคเพราะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหนือจริงๆเลยและเป็นความสุขจริงๆเลยที่ได้ทานของเธอนะแล้ววิธีการทำที่เธอสอนมันง่ายง่ายแต่ถ้าเกิดว่า ขี้เกียจทำไม่อยากทำอยากจะกินของเหนือแท้ๆมาของลำดีมีสุขได้นะครับเดี๋ยวเธอจะสอนให้เรารู้กันว่าทำกันอย่างไรบ้างสำหรับน้ำพริกอ่องจากลำดีมีสุขครับ
ครับ
นี่ครับ นี่นะครับ อยู่กันครบทีมเลยนะครับนี่คือครบทีมเลยแล้วก็นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจาก
ขั้นตอนแรกคือโขลกน้ำพริกค่ะ
เอาพริกแห้งมา
พริกแห้งจินดาค่ะ
ครับ
แล้วก็เกลือค่ะ
ครับ
หนึ่งช้อนชานะคะ
ครับ
กระเทียมค่ะหนึ่งหยิบมือ
กระเทียมไทยเลย
กระเทียมไทยเลยค่ะแล้วก็ใช้หอมแดงไทยค่ะ
หอมแดงไทย
ค่ะขมิ้นค่ะ
ครับ
โขลกให้เข้ากันก่อนขั้นตอนแรกค่ะ
นี่ อ่านี่คือของพื้นบ้านที่เรามีของเราอยู่แล้วนะจริงๆทางโน้นและนี่ก็คือ
ใช่ค่ะ ต่อมาก็ใส่กะปิจืดค่ะ
อันนี้ของคือกลับจืดตามด้วย
ใช่ตามด้วยถั่วเน่าค่ะแต่เราต้องย่างก่อนนะคะ
เอามาย่างซะก่อนถึงจะมาตำอ่าแล้วก็มี
ก่อนจะเอามาตำ ใช่ค่ะ รากผักชีค่ะ
รากผักชี
โขลกให้เข้ากันค่ะ
ครับผม ที่มันจะแตกต่างไปจริงๆก็คือเราไม่มีไอ้ถั่วย่างเน่าเนี่ยและนี่คือน้ำมัน
ใช่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือวิเอ่อวิธีการผัดค่ะใส่น้ำมันค่ะ
แล้วหมู
แล้วก็หมูบดครึ่งกิโลค่ะ
เป็นหมูอะไรเนี่ยหมูหมู
หมูสามชั้นค่ะแล้วก็หมู
อ๋อหมูคอ
หมูสันคอบดค่ะใส่ใส่สองอย่างค่ะ
อีก อย่างละครึ่งกิโล
ใช่ค่ะ
อย่างละครึ่งกิโลผัดอย่างนี้เลย
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดูนะครับผัดไปเรื่อยๆโอ้นี่เธอใส่เยอะมากเลยนะ
อันนี้ใส่เครื่องแกงโขลกค่ะ
ที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ใส่เข้าไปกับ
ใช่ค่ะ ผัดให้เข้ากัน
อืม
จนเนื้อหมูแห้งก่อนค่ะ
ผัดจนแห้งนะท่านผู้ชมต้องแห้ง
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ใส่มะเขือเทศท้อค่ะ
เท่าไหร่
แล้วก็ มะเขือเทศล้อท้อห้ากิโลค่ะแล้วก็มะเขือเทศสีดาห้ากิโลค่ะ
อ๋อ
ใส่ทั้งสองอย่างมะเขือเทศท้อจะให้ความหวานค่ะ
อ่า
มะเขือเทศสีดาจะให้ความเปรี้ยวค่ะ
อ่าฮะมันต้องหวานด้วยเปรี้ยวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วผัดต่อไปอีกนานเท่าไหร่มันถึงจะเป็นงี้เนี่ย
ผัดต่อไปอีกสักพักประมาณครึ่งกิโลค่ะให้เนื้อมันแตกพอแตกแล้วขึ้นเงา
ครึ่งกิโลนี่ผัดยังไงครับหมายถึงผัดจากนี่ไปถึงหน้าปากซอย
ขอโทษค่ะ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
เหรอจ๊ะ ครึ่งอะไรจ๊ะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
เออ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเสร็จสิ้นเป็นน้ำพริกอ่องครับ ท่านผู้ชมครับ
คุณไตรภพ
ผมขออนุญาตนิดเดียวครับผมขออนุญาตนิดเดียวครับทีมงานเอาไอ้สามคนนี้ออกไปเลยครับ
ผิด
ผมทำเองก็ได้
เอาไปชิมไว้ก่อนเอาไปชิมไว้ก่อนเอาไปชิมไว้ก่อน
คุณไม่เคยลองเหรอ
ผมทำเองก็ได้
คุณไม่เคยลองแล้วผัดไปครึ่ง
ผัดผัดต่อไปอีกนะครับท่านผู้ชมผัดต่อไปอีกครึ่งกิโลอะไรเนี่ย
ครึ่งกิโล
หนูขอโทษค่ะ
เขาพูดผิด
ฉันไม่เชื่อหรอก
หนูตื่นเต้น
อืม
มันเป็นญาติเธอเปล่าเนี่ย
ใช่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 
ไอ้สามคนนี้มันต้องเป็นญาติกันแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมฮะ
มา
ลองทานน้ำพริกอ่องของเธอเนี่ยวิธีที่เธอสอนเราอ่ะผมพูดจริงๆถ้าอย่างอย่างผมผมทำไม่ได้หรอกเพราะว่า เอ่อมะเขืออย่างละห้ากิโลเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วผมทำเสร็จแล้วผมจะเอาไปให้ใครอ่ะ แล้วตอนนี้พอสูตรพอย่อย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 ลงมาเยอะๆมันก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะเพราะมันทำทีมันก็เยอะนะพูดถึงนะ
ค่ะหนูทำเยอะค่ะ
มันทำเยอะเธอทำขายวันหนึ่งไม่รู้เป็นเป็นร้อยโลมึงใช่ไหมก็ทำกันอย่างนั้นอ่ะแต่นี้เราเราเองก็อย่างนั้นสู้เขาไม่ได้แต่ว่าเวลาสูตรนี้ที่ให้ไปทั้งหมดอ่ะท่านถ้าท่านจะทำกินเองก็ไปย่อยลงมาหน่อย แต่มันอร่อยอย่างนี้จริงๆมันอร่อยจริงๆได้สูตรมาจากใครจริงๆแล้ว
ได้สูตรมาจากพี่ชายค่ะ
พี่ชาย
ใช่ค่ะ
เหรอเอาแล้วเขาเป็นผู้ชายเขามาสอนเธอได้ไง
พี่ชายเขาได้สูตรมาจากแม่อีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อจากแม่อีกทีนึงอ๋อแล้วแม่เธอกับแม่เธอไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ เขาชอบทำกับข้าวมาก พอดีเมื่อก่อนหนู หนูมัวแต่เล่นค่ะ <chuckles>
เธอเธอคงเล่นห่างไปประมาณครึ่งกิโลนะ <laughs> คงครึ่งกิโลนะผู้ชม <laughs> เลยไม่ได้อะไรเลยนะเป็นไงคุณเนาะ
นี่ฮะ
อร่อยมาก
เอาจริงๆเลยนะ
เอาเรื่องแรกก่อนเอาเอาตัวเอาเอาเอารสชาติแรกที่เจอก่อนนะผมเจอความหวานจากตัวมะเขือเทศอะครับคือเราเอากินเป็นช้อนเลยนะน่าจะเห็นในภาพอะอ๋อไม่ได้เอาข้าวเหนียวไปจิ้มเลยนะอ๋อตักขึ้นมาซดเป็นซุปเลย
โอ้โห อือหือ
ตัวตัวมะเขือเทศหวานแบบแล้วก็มีความเปรี้ยวปลายนิดๆแทบจะไม่รู้สึกเลยแต่เนื้อหมูคือนุ่มมาก ไม่กระด้างเลยแล้วมันแบบ
เพราะมันใช้หมูสองชนิด
สองชนิดที่ผสม
ใช่ค่ะสองชนิด
คือคือชนิด
กันใช่ไหม
หมูหมูสามชั้นกับหมูสันคอค่ะ
หนึ่งคือ อืม เออตอนนี้วิ่งกลับมาทันใช่ไหมกลับมาจากบ้านโอเคโอเคโอเค
กลับมาทันค่ะ <chuckles>
แล้วแล้วมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันไม่กระด้างเลยคุณผู้ชมแล้วมันอร่อยเหลือเกินแล้วผมไม่รู้ว่าน้ำอันเนี้ยมันออกมาจากอันไหนก็ไม่รู้อะ
อืม มะเขือ
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือ
อร่อยมาก
น้ำออกมาจากมะเขือเทศ
อืม
น้ำอร่อยมากโอ้โห
อืม
นี่ถ้าผัดต่อไปอีกครึ่งกิโลนะผมว่าโอ้โห work เลย
ถึงตายคุณโก้ครับ
เรื่องครับ บอกเลยว่า
โอ้คุณสองคนกินเก่งจริงนะหมดไปครึ่งถ้วยแล้วเก่งจริงอืมอืม
ใช่ฮะ คือ
อืม
อร่อยฮะคือน้ำพริกน้ำพริกอ่องของ
ลำดี
ลำดีมีสุกเนี่ย
อืม
เขา ใส่หมูแบบสองชนิดอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งทั้งเนื้อและมีความมันมีความจุ้ยตี้คือแบบเข้าไปในปากแล้วมันแบบฉ่ำๆโดยเฉพาะมะเขือเทศทำให้หวาน
อืม
ลองครับคุณผู้ชมเจอที่ไหนนะลองซื้อครับ
ซัดเลย
ลำดีมีสุขนะครับเมนูน้ำพริกอ่อง
หืมอร่อย
เมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีด้วยกับพี่จิ๊บครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากจริง
นี่ถ้าเขาไม่ให้ผมก็ให้เองเลยนะครับนี่ผมพูดจริงๆเพราะมันอร่อยมาก
อร่อย
โห
มันเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวแบบว่าเราเปรี้ยวโง่ๆครับโทษนะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้เปรี้ยวมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ไม่ใช่เปรี้ยวเออไม่ใช่เปรี้ยวละเดี๋ยว
เปรี้ยวมะเขือเทศสีดา
มันเปรี้ยวมันมะเขือเทศสีดาจริงๆ
ค่ะ
ใช่
มันเป็นเปรี้ยวที่ใช่จริงๆนะทีมงานทั้งหมดนั่งอยู่นั่นนะครับพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ ไม่เคยได้เงินเดือนเลยนะครับ <laughs> นะครับมันหัวเราะเรื่องจริงนะเพราะว่ามันกินแต่น้ำพริกอ่องนี่แหละฮะอยู่กับน้ำพริกอ่องอยู่ไอ้พวกนี้
ได้เงินเดือนได้เงินเดือน
อ๋อได้ได้ด้วยเด้อได้ด้วย
คนที่ไม่ได้ยืนอยู่นี่คน
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคมันอร่อยแบบขาดใจดิ้นจริงแล้วยังมีนี่อีกเนี่ยนี่อะไร
แหนมหม้อ
อันนี้แหนมหม้อค่ะ
อืม มันอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
เลอ
เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม
ดูดิ เออมันเอาสักทีดิมัน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิม ชิมด้านหน้าได้นะคะ
คุณจะมีเดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอเอามีข้างหน้าเออเอามานี่ดิเอามานี่ดิ ท่านผู้ชมมาลองกินด้วยกัน
อืม
ก็เห็นอยู่ว่าแหนมหม้อก็ตั้งอยู่ทำไมไม่เอาไปกินถูกเข้าใจไม่เข้าใจ
นะแล้วกับข้าวเหนียว นั่นไม่ใช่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 ฮะนั่นไม่ใช่แล้วฮะ
อันนี้มันแคบหมู
เออแล้วก็ยังมีนู่นเขาเรียกอะไรนะ
ไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วอีกท่านผู้ชมเฮ้ยอ๋อลองไหนหม้อไหม
อืม ได้ครับอา
อืม
อ่ะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
มีไส้อั่วอีก
โห
นี่ท่านผู้ชมฮะ
แล้วดูความหนาของแหนมหม้อนะเห็นไหมสวยไหมสวยไหม
ดูดิผมอยากจะกินมานานแล้วไม่ใช่อะไรหรอกไอ้นี่อะไรอ่ะกระเทียมอ่ะ
อันนี้กระเทียมค่ะ
โอเค
อืม
อือหือตายแล้ว
กำลังดีมากเลยอะ
ทำเองวันเนี่ย
ทำเองค่ะ
ทำเองจริงป่ะ
จริงค่ะ
โอ้โหให้เธอมันเกินมาแล้วล่ะ
ทานกับข้าวเหนียวอร่อย เข้ากันพอดีเลยค่ะ
ไม่มันเปรี้ยวพอดีอันนี้มันเราพอดี
ใช่ค่ะ เปรี้ยวพอดีจะไม่เปรี้ยวมาก
เหมือนเธอเวลาเธอสอนคนเวลาคนซื้อก็เธอจะบอกว่าอันนี้กินได้แล้วหรืออีกสองวันสามวันต้องบอกไหมหรือไม่ต้องเลย
บอกค่ะ
ลองบอกนะ
บอกค่ะ บอกลูกค้า
ไม่งั้นกลับไปบ้านเขาเปรี้ยวเยอะมาเขาบอกเฮ้ยเปรี้ยวมันเรา
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคนชอบความ ความเปรี้ยว ความไม่เปรี้ยวไม่เท่ากัน
อ่าบางทีถ้าไม่ชอบเปรี้ยวมากก็กินได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าชอบเปรี้ยวหน่อยก็เก็บไว้สักสองวัน
เก็บไว้อีกอ่าอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีผิดหวัง
อร่อยมาก
ลำดีมีสุขบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังครับ
อือขออนุญาตนะก่อนจะจากกันไปขออีกค้อน
อุ้ยผมไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวหรอก
อืม
คุณจะพบ อืม
อร่อยจริงๆท่านผู้ชม
อร่อยครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอุไรรัตน์ ขอขอบคุณลำดีมีสุข
เจ้า
ขอบคุณท่านผู้ชม ช่วยเอามันไปทีช่วยขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมรายการมาโดยตลอดจริงนะฮะนี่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 ของโปรดคุณนะ
เมื่อวันนี้มันมีความสุขจริงๆ
นี่
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมครับอย่าพลาดลำดีมีสุข
เจ้า
เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
เจ้า